วันนี้เรามาดูงบประมาณในการทำเลทสำหรับไซส์น้ำหนัก สี่ บาทกันนะคะ ว่าสำหรับคนที่มี plan ในใจว่าอยากจะเลี่ยมเลทในสไตล์แบบนี้แล้วก็เปลี่ยนสายทองเนี่ยใช้งบประมาณเท่าไหร่ เลทรุ่นนี้นะคะก็เป็นไซส์ สี่ บาท รุ่นรวยปลดหนี้นะคะ ปี หกสอง โดยดีไซน์ที่ลูกค้าเลือกจะเป็นแบบยกซุ้มหน้ากลางแล้วชอบขอบแบบเรียบๆยกซุ้มอีก สี่ มุมค่ะ งานเลี่ยมด้านหลังนะคะของทางร้านเนี่ยจะทำเป็นแบบกล่องชิ้นเดียวกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่มีรอยต่อในแต่ละส่วนแต่ละชิ้นให้ระคายเคืองผิวค่ะสำหรับคนที่ชอบดีไซน์แบบขัดมันหรือเกลี้ยงเกลี้ยงเรียบๆเนี่ยนะคะ ก็จะมีการใช้น้ำหนักทองที่ค่อนข้างเยอะกว่างานที่เป็นแบบผิวที่มีการแกะลายนะคะ ดังนั้นนะคะ การขัดมันขัดผิวแบบนี้เนี่ยสำหรับไซส์ สี่ บาทจะเริ่มต้นที่น้ำหนักประมาณ เก้า กรัมปลายๆจนถึง สิบ กรัมกว่าๆทั้งนี้ขึ้นอยู่กับขนาดเลทนะคะของแต่ละรุ่นนะคะ แล้วก็การยกซุ้มหน้ากลางนะคะ เพิ่มมิติของตัวองค์ประกอบของตัวเลทให้ดูสวยงามและช่วยป้องกันจมูกหน้าผาสึกค่ะ ส่วนตรงมุมนะคะมีการเบิ้ลฐานนะคะของตัวซุ้มนะคะให้มีความสูงขึ้นอีกนะคะทั้งสี่มุมเลยเพื่อเพิ่มลูกเล่นในการนำจุดสายตาของทั้งกรอบให้ดูกลมกลืนกันค่ะเรียกได้ว่าป้องกันทุกจุดทั้งตัวไก่ทั้งตัวหน้าพระนะคะไม่ให้มีการกระแทกแล้วก็กระทบกระเทือนกับตัวหน้าผิวของเลทค่ะโดยใบนี้นะคะใช้น้ำหนักไปประมาณสิบกรัมกว่าๆนะคะงบสำหรับงานเลี่ยมอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น กลางๆนะคะ แล้วก็สำหรับตัวขอบตรงสันเนี่ยหากใครใช้งานหนักๆแนะนำให้แกะลายไปเลยนะคะไม่แนะนำให้เกลี้ยงเงาเพราะว่ามันอาจจะเกิดรอยข่วนแมวนะคะที่เห็นได้ชัดมากๆได้นะคะส่วนในงบประมาณของการเปลี่ยนสายทองเนี่ยนะคะเราสามารถจัดได้ตามงบเลยถ้าเอาเบาหน่อยคือน้ำหนักสองบาทแบบโปร่งๆนะคะหรือถ้าชอบแบบตันก็แนะนำสายแบบตันอย่างเงี้ยนะคะสามบาทสี่บาทห้าบาทได้เลยสำหรับเส้นนี้ลูกค้าเลือกเป็นสายน้ำหนักสี่บาทนะคะที่สั่งมาพิเศษแบบหน้ากว้างเป็นผิวแบบขัดมันนะคะซึ่งก็มีให้เลือกนะคะทั้งแบบตัดลายแล้วก็แบบขัดมันว่าจะเอาแบบไหนไว้ด้านบนนะคะหรือว่าจะเอาแบบขัดมันไว้สองทั้งสองด้านเลยนะคะไว้ในเส้นเดียวกันจะตัดต่อให้ได้ตามขนาดข้อมือของผู้สวมใส่ค่ะซึ่งข้อส่วนที่เหลืออาจจะมีบ้างเล็กน้อยนะคะหักลบกันนะคะเพื่อให้ได้ตามขนาดข้อมือของผู้สวมใส่จริงสำหรับเส้นนี้เนี่ยใช้งบไปนะคะสำหรับสายเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าบาทนะคะ ตัวกรอบก็อีก สามหมื่น กลางๆนะคะเบ็ดเสร็จรวมกันแล้วนะคะก็เท่าไหร่ลองคิดดูนะคะครั้งนี้ขึ้นอยู่กับราคาทองของช่วงเวลานั้นๆด้วยนะคะแล้วก็น้ำหนักทองที่ถูกทำแล้วก็ขนาดข้อมือของแต่ละ